สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวค่ะ วันนี้แม่มิวจะชวนมาทำไมโล เพาเวอร์บอลนะคะทำง่ายมากๆนะ วัตถุดิบหาได้จากในเซเว่นเลยนะคะ เป็นขนมที่ไม่ใช้แป้งไม่ใช้น้ำตาลทรายเลยนะคะ ใครชอบเดี๋ยวมาทำกินด้วยกันที่สำคัญเลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกริ่งเอาไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องหาซื้อในเซเว่นเลยก็คือผงไมโลนะ วันนี้จะใช้หนึ่งซอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบอบแล้วนะคะ แล้วก็กล้วยตากนะ ตามด้วยลูกเกดค่ะ แล้วก็อัลมอนด์อบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนมนะ อัลมอนด์ใครจะใช้เป็นนมจืดธรรมดาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากของแข็งก่อนนะคะ ก็จะมีเม็ดอัลมอนด์อบค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่อบนะคะ จะเป็นแบบอบเกลือนะตัวนี้ ใครไม่ชอบให้มีเกลือผสมอยู่ ก็นำไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ ค่อยนำมาบดหรือว่ามาปั่นค่ะ จะปั่นของแข็งก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ ตามลงไป อย่าใส่พร้อมกันทีเดียว เพราะว่าในส่วนที่เป็นกล้วยตากหรือว่าลูกเกดพวกนี้มันจะเหนียว มันจะทำให้ปั่นยากนะคะ อันนี้เป็นลูกเกดนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดที่ซื้อมาเลย หนึ่งถุงหรือว่าหนึ่งซองนี้เลยค่ะ ตามด้วยกล้วยตากนะคะ อันนี้เป็นกล้วยที่อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งนะคะ เข้าไปใช้ประมาณที่สามชิ้นค่ะ หรือว่าสามลูกนะคะ ที่ซื้อมาจะมีทั้งหมดอยู่ห้าชิ้นใช้ไม่หมดนะคะ ใครจะใช้เป็นอินทผลัมนะคะ แทนกล้วยได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ผงไมโลหนึ่งซองค่ะ ใครจะใช้เป็นผงโกโก้ ผงโอวัลตินนะคะ ได้หมดเอาตามชอบเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็คือนมอัลมอนด์จืดนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นนมจืดแทนได้เลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ มันจะติดโถนิดนึงนะคะ พอปั่นไปได้สักพักนะคะ ให้ใช้ไม้พายนะคะ เกลี่ยแบบนี้แล้วก็ค่อยๆปั่นไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อ ไมโล เพาเวอร์บอล ทำง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นาน สามถึงห้า นาทีก็ทำได้แล้วค่ะ เนื้อความละเอียดแล้วแต่ความชอบแล้วก็เครื่องปั่นของแต่ละคนเลยนะคะ แม่มิ้วจะใช้หนึ่งช้อนชานะคะ ตักเนื้อขนมออกมา อยากจะปั้นให้ได้ทรงเท่าๆกันนะคะ ปรับไซส์จัมโบ้นะคะ ได้ตามชอบเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วใครจะคลุกด้วยผงไมโล โอวัลติน ผงโกโก้ หรือว่าจะเป็นอัลมอนด์บดหยาบๆนะคะ ให้มีความสวยงามได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วก็จะทานเปล่าๆแบบนี้นะคะ สูตรนี้จะไม่คลีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าผงไมโลมีส่วนผสมของอย่างอื่นนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ถ้าใครอยากได้แบบคลีนเลยก็ต้องใช้ผงโกโก้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะได้ประมาณนี้นะ มันๆเงาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมนะคะ รสชาติกันค่ะ อืม อร่อยใช้ได้นะคะ รสชาติโดยรวมนะคะ เนื้อหนึบ แล้วก็มีความหอมค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน เดี๋ยววันนี้แม่มิ้วขอตัวก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ